จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้มาดูความเป็นอยู่ของน้องๆสุนัขตำรวจเคนายกันที่กองกำกับการสุนัขตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่ากว่าจะได้มาเป็นสุนัขเคนายต้องผ่านการฝึกฝนอย่างมากมาย กว่าจะได้ออกปฏิบัติหน้าที่จริง เดี๋ยววันนี้เราตามไปดูกันค่ะ ว่าการลงพื้นที่จริงของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ตามไปกันเลย
เดี๋ยวเราจะได้ออกไปดูสถานที่จริงปฏิบัติหน้าที่จริงของสุนัขเคนายที่นี่กันดีกว่าค่ะ กับคุณหมวดปัญโยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พร้อมไหมคะ
ขอปฏิบัติครับ
พร้อมปฏิบัติแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมีน้องใจแอนนะคะ
ครับ
แล้วก็น้องจิวออกไปปฏิบัติหน้าที่จริงกับพวกเราด้วยชื่อพี่ต้อมค่ะ
ครับ
แล้วก็น้องจิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ผู้บังคับท่านนี้นะคะ ชื่อพี่เอ็กซ์นะคะ แล้วก็น้องใจแอนค่ะ ค่ะน้องจิวค่ะ เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
เป็นพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ดครับ อายุ4 ขวบครับ
4 ขวบเป็นตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ส่วนน้องใจแอนล่ะคะ
น้องใจแอนเป็นพันธุ์ลาบราดอร์ครับ อายุก็4 ขวบกว่า ฝึกเกี่ยวกับสายงานวัตถุระเบิด
วัตถุระเบิดโดยเฉพาะเลย อดีตเคยเป็นใจแอนจริงๆแต่ตอนนี้เป็นแบบใจแอนผอมสลิม
ใจแอน ผอมกว่าเมื่อก่อนอ้วน
<laughs> ทั้งสองตัวนี้ก็เราจะออกไปทำอะไรกันคะวันนี้
ครับ ใช่ เดี๋ยว เราจะไปปฏิบัติงานครับตรวจตามวงรอบของที่เคยปฏิบัติมาประจำวันแต่ละวันครับไปตรวจรถไฟ ใต้ดิน MRT ครับ
ซึ่งก็จะมีการปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ครับถ้ามีกระเป๋าต้องสงสัยหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปตรวจสอบ
งั้นเดี๋ยวเราไปสถานที่จริงปฏิบัติหน้าที่จริงกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้จะเจออะไรบ้างตื่นเต้นเหมือนกัน
ครับ
<laughs> พร้อมค่ะไปกันเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังขับตามรถที่น้องเจวน้องใจแอนกำลังนั่งไปเพื่อปฏิบัติหน้าที่ที่รถไฟใต้ดิน MRT อยู่ค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนเขาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะเป็นยังไง รถที่ขับไปก็คือเท่มากสมฐานะสุนัขเคนายสุดๆ
ปกติเรามีเวรตรวจประจำวันทุกวันครับถ้ามีวัตถุต้องสงสัยอย่างเงี้ยครับก็เราก็จะไปเป็นหน่วยแรกที่ไปพิสูจน์ทราบวัตถุต้องสงสัยครับว่าเป็นวัตถุระเบิดหรือเปล่าครับจะมีเรื่อยๆครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคสผู้โดยสารลืมกระเป๋าสัมภาระไว้ในชานชาลาอย่างเงี้ยครับ
แล้วปกติแล้วพอไปถึงที่สถานีแล้วอะต้องทำอะไรบ้างครับ
ถ้าไม่เห็นเราก็จะตรวจตามแผนอยู่แล้วครับในแต่ละวัน เขาก็จะมีแผนในการตรวจว่าตรวจกี่สถานีสถานีไหนบ้างจะมีตารางเวร
ถ้ามีเหตุ
กับสุนัขเนี่ยมีรอยยิ้มตลอดเวลาครับไม่เหมือนสายตรวจทั่วไปซึ่งมีความเครียดในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดเขาเหมือนเด็กอยู่แล้วได้เล่นกับเขาถ้าคนรักหมายิ่งโอ้โห <laughs> ทำงานแล้วมีความสุขมากเนี่ยดีดีดีที่สุด
พร้อมไหมครับทุกคนจอนี่พิเศษพิเศษ รออยู่นะ
ไม่ใช่หรอกไปดูกัน Go go
ตัวอะไรแบบนี้ เขาเรียกว่าพิเศษมาก
วันธรรมดาธรรมดา ก็เป็นจอนี่สุดพิเศษได้
พิเศษแบบนี้เพราะพวกเรามีจอไฮ
จินี่ Jerhigh Jerhigh น้องมาชอบจินนี่จินนี่น้องแมวถูกใจ Jerhigh Jerhigh น้องมาชอบจินนี่จินนี่น้องแมวถูกใจ
อยากได้ใจทั้งคู่ต้องเจอให้
จินนี่
อร่อยคิดค้นโดยนักโภชนาการสารอาหารครบเจอไฮ
จินนี่
อันดับหนึ่งในใจน้องมา
น้องแมว
ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT ศูนย์วัฒนธรรมนะคะ ก่อนที่จะลงไปทำงานเราต้องให้เขาทำอะไรก่อนไหมคะ เตรียมตัวยังไง
ก็ให้ฉี่ให้
ขับถ่ายให้เรียบร้อย
ใช่ครับ จริงๆก็ขับถ่ายมาจากที่กองแล้วแหละแต่ว่าเพื่อความชัวร์เราก็ปล่อยให้เขา
ใช่ สักหน่อย
ใช่
การทำงานของสุนัขเนี่ยจะเดินเฉพาะสถานีนี้หรือว่ายังไงบ้างอะคะ
ครับโดยหลักแล้วเราก็จะตรวจ สถานีทั่ว ๆ ไปอะครับ ตามที่เขาวางเป็นระบบไว้นะครับ ว่าวันนี้เราจะต้องตรวจสถานีไหนบ้างนะครับ เราก็จะไปตามสถานีนั้น
ค่ะ
ก็คือจะตรวจเพื่อดูแลความปลอดภัยในเรื่องของมีการซุกซ่อนวัตถุระเบิดหรือไม่อย่างเงี้ยเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปในการที่เขาโดยสารมาในกระบวนรถ MRT ครับ
จริงๆ แล้วถ้าสมมติน้องๆ ลงไปทำงานแล้วเนี่ย คนที่เดินผ่านไปผ่านมาสามารถจับเล่นอะไรเขาได้ไหมคะ หรือว่า
ครับคือขณะที่เขาทำงานเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราก็อย่าเพิ่งไปเล่นกับน้องเขาช่วงที่เขาพักผ่อนอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะ
ได้
ไปเล่นกับน้องเขานะครับ
เล่นกับเขาได้
โดยที่ว่าเราไปถามผู้บังคับสุนัขก่อนว่า
เล่นได้ไหม
สามารถเข้าไปเล่นได้ไหมนะครับ
อ๋อ จริงๆนะคะก็เหมือนกับสุนัขทุกคนแหละค่ะ สุนัขที่มีเจ้าของก็ถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะคะ ให้เขาทำหน้าที่ของเขาก่อน
ใช่ครับ
โอเค พร้อมแล้วไปกันดีกว่าค่ะ Let's go ไป เริ่มดมแล้ว เริ่มดมแล้ว อ้าวโอ้ จะแนะนำให้รู้จักนะคะพี่โอค่ะ พี่โอแหม มาให้กำลังใจเขินแย่ ยิ้ม ยิ้มหวานด้วย
เก่งมากลูกดีไป ดี ดี
เวลาเขาออกมาทำงานข้างนอกเขาจะแบบมีนิสัยที่ต่างกันไหมคะจากตอน
ใช่ครับ เขาจะรู้ว่าต้องทำงานครับ
เขาจะนิ่งขึ้นเหรอคะ
เขาจะนิ่งขึ้นครับ ไปรู้ว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนที่ไม่ค่อยมีผู้โดยสารคนไม่ค่อยเยอะครับมุมอับต่างๆรับตาคนหรือคนไม่สามารถมองเห็นสุนัขเขาจะใช้จมูกในการค้นหาเช่น ถ้าอย่างเป็นตู้ ATM อย่างเงี้ยบางทีเขาซ่อนข้างในซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้สุนัขในการเอ็กซเรย์เบื้องต้นทำงานแทนนะลูก ฮะ เฮ้
การปฏิบัติหน้าที่นะคะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
คือสุนัขจริงๆในการปฏิบัติหน้าที่ในการค้นหาในแต่ละครั้งก็ไม่เกิน1 ชั่วโมงครับก็ต้องพัก แล้วก็ ให้เขาหายเหนื่อยแล้วก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่ใหม่สแกนเป็นพื้นที่พื้นที่ไปเรื่อยๆครับนะครับถ้าในอากาศที่ร้อนก็อาจจะแค่ 15-30 นาทีในแต่ละครั้งประมาณนี้ครับก็ต้องให้น้องหมาได้พักแล้วก็ค่อยทำการทำงานใหม่ในการค้นหาใหม่อีกทีครับ ตามวงรอบก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-7 สถานีต่อชุดปฏิบัติการ เนื่องจากในช่วงเวลาปฏิบัติหน้าที่มันก็จะมีประชาชนที่เข้ามาใช้บริการเยอะ ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ในพื้นที่แอเรียหรือใช้สายตาในการพิสูจน์ทราบ <laughs> อย่างเดียวซึ่งคนเยอะเราไม่สามารถที่จะเดินได้แต่ถ้าในขบวนไหนที่มีผู้โดยสารน้อยเราสามารถเดินตรวจตาได้ถ้าคนเยอะก็ไม่ได้อยู่ตรงไหนก็จะบล็อกแค่พื้นที่1 ตารางเมตรที่เราสามารถอยู่กับน้องหมาได้ครับเป็นช่วงเวลาเร่งด่วน
เจอคนเยอะๆแบบนี้เขาเป็นยังไงคะก็โอเคนะ
ถ้าใหม่ๆเขาก็จะตกใจตื่นมากครับแต่ด้วยเรา
มาบ่อยแล้ว เขาก็เฉยๆนอนเลย
เจอบ่อยไหมคะ ไม่เคย ไม่เคยเจอเลย
ถ่ายเลย
ชอบหมาเหรอคะ
ดูในที่เขาประมูล
ปกติเจอน้องสุนัขเคนายบ่อยไหมคะตำรวจเคนายเจอบ่อยไหม
ไม่ค่ะ ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ชอบสุนัขอยู่แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะที่บ้านเลี้ยงน้องหมาแต่ว่าเลี้ยงตัวเล็ก
ทั้งจิวทั้งใจแอนผู้โดยสารมาเจอเขาเอ็นดูก็เล่นมาจับเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีนะคะไม่ได้กลัวคนอะไรเลย ปกติต้องไปกี่สถานีอะคะ
ก็รอบหนึ่งก็3สถานีครับ
3สถานีกี่ชั่วโมง
แต่ว่า ไม่จำกัดมันจะเป็นห้วงเวลา ครึ่งวันอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องไปสถานีที่เขากำหนดมา
นี่เขาไปตรวจนี่ เธออะตรวจบ้าง เจ้าก้อนเนี่ย จิวเขาทำงานหนักสุดๆ
เจอสุนัขเคนายในรถไฟฟ้าบ่อยไหมคะ
เจอบ่อยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะน่ารักดีค่ะ
ตอนแรกพี่ก็กลัวๆนิดนึงตัวเขาใหญ่ดีตัวน้องใหญ่มากพี่ก็กลัวแต่ว่าดูเขาแบบเหมือนจับได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่น้องเขาไปจับน่ารัก
แล้วปกติเจอบ่อยไหมคะ
ก็เจออยู่ค่ะเจอบ่อยอยู่ค่ะ
แล้วต่อไปนี้ไม่กลัวแล้วใช่ไหมคะ
ไม่กลัวแล้วตอนแรกกลัวๆนิดนึงแต่เมื่อกี้อยากจะไปจับแต่เขาไม่กล้าอยู่ดี
จับเลยจับ
ได้เหรอคะ
จับได้ค่ะ
จับได้เหรอคะ
อนุญาตนะคะ
งั้นขอยืมเจ้าใจอ้วนจุงรอบๆหน่อยนะคะ
ได้ลองดูครับลองดู
แล้วเดี๋ยวไปเต้น TikTok ให้ 40 เพลง สลับกัน
โอได้เลยครับ
เค ได้ด้วยนะ
พร้อมไหมครับทุกคนจอนี่พิเศษพิเศษ รออยู่นะ
ไม่ใช่หรอไปดูกัน go go
อะไรแบบนี้ เขาเรียกว่าพิเศษมาก
วันธรรมดาธรรมดา ก็เป็นจอนี่สุดพิเศษได้
พิเศษแบบนี้เพราะพวกเรามีจอไฮ
จินี่ จอไฮจอไฮน้องมาชอบจินนี่จินนี่น้องแมวถูกใจจอไฮจอไฮน้องมาชอบจินนี่จินนี่น้องแมวถูกใจ
อยากได้ใจทั้งคู่ต้องเจอให้
จินนี่
อร่อยคิดค้นโดยนักโภชนาการสารอาหารครบเจอให้
จินนี่
อันดับหนึ่งในใจน้องมา
น้องแมว
น้องจิวก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้ม แต่ใจแอนก็คือ
ปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน
ปฏิบัติแบบนอน <laughs> ก็จะเห็นด้านล่าง เวลาใครเดินก็จะเห็นแบบ เนี่ยเห็นปะดู หูนี่ นี่
ครับ ตอนนี้ได้รับแจ้งว่าเราพบวัตถุต้องสงสัยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องใช้สุนัขนะครับในการที่จะตรวจสอบดูว่าเป็นวัตถุระเบิดหรือเปล่ามีอันตรายต่อประชาชนหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ให้ใจแอนไปเลยเพราะว่ามันอันตรายนะครับเดี๋ยวเราสังเกตการห่างๆ
ไม่ใช่ว่าเราเห็นแล้วเดินตาม
ไม่ได้ครับเพราะว่าอันนี้เป็นวัตถุที่อันตรายวัตถุต้องสงสัยที่อันตราย
เป็นห่วงใจแอน
เพราะฉะนั้นเราจะต้องส่งสุนัขเนี่ยไปพิสูจน์ทราบก่อนนะครับว่า เป็นวัตถุอะไรอันตรายไหมนะครับเดี๋ยวดูการทำงานนะครับ นะฮะเห็นไหมครับเป็นกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับเดี๋ยวส่งสุนัขเข้าไป ถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าที่ไม่มี สารตั้งต้นวัตถุระเบิดเนี่ยสุนัขก็จะไม่นั่งนะครับอันนี้ก็จะปลอดภัยแล้วอันนี้ส่งสัญญาณแล้วว่านะครับสุนัขเราเนี่ยเข้าไปพิสูจน์ทราบแล้วว่า มันไม่มีสารตั้งต้นวัตถุระเบิดแน่ๆผู้บังคับสุนัขเขาก็จะบอกแล้วว่า
โบกมือ
ไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นก็ ทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับ
แต่ พอมันเห็นเป็นเหตุการณ์จริงนี้เราก็
โอ้เราต้องห่างเลยครับ
ก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ
อย่างจิวนี่คือก็สลับกันค่ะหรือว่า
ครับก็คือเขาจะดูภารกิจว่าถ้ามันเหนื่อยก็สลับตัวได้ครับ
ใจแอนก็จะ
ในการที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ
ค่ะถ้าเป็นระเบิดเนาะ
เป็นไงครับคุณจันจิเมื่อกี้เห็นสถานการณ์ นะครับสถานการณ์ทั่วไปของการที่เราจะใช้สุนัขตำรวจนะครับในการตรวจหรือพบวัตถุต้องสงสัยเนี่ยในรถไฟฟ้า MRT นะครับก็วิธีการปฏิบัติจะเป็นแบบที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นการจำลองสถานการณ์นะ
ค่ะ
นะครับ <laughs> ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับอันนี้เราสมมุติ
ก็ระทึก
เป็นจำลองสถานการณ์นะครับ
เป็นห่วงใจอ้วนนะ ใจอ้วน ไม่เอาไม่สำรองไม่จำลองแบบนี้ <laughs> แต่ก็แบบว่าก็จะเคยมีการซ้อมอยู่ในนี้ไหมคะ
นะครับเรา ใช่ครับเราต้องมีการซ้อมเป็นประจำนะครับเพราะว่ามันต้องเป็นรูปแบบในการที่ฝึกให้สุนัขเนี่ยเขาคุ้นชินในสถานที่แต่ละสถานที่นะครับแล้วก็ให้สุนัขเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยว่าถ้าได้กลิ่นสารตั้งต้นวัตถุระเบิดเนี่ยนะครับสุนัขจะแสดงอาการนั่งทำไมต้องให้นั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้นั่งเพราะว่า จะได้ชี้นะครับชี้เป้าว่ามีสารตั้งต้นสุนัขเข้าไปตะกุยไม่ได้นะครับเพราะว่าวัตถุระเบิดเนี่ยอาจจะระเบิดขึ้นมาก็ได้นะครับ
อาจจะโบ้มเลย
ว่าบึ้มได้เลยนะครับมันเป็นอันตรายอันนี้เราจะเรียกหน่วย
มันอันตราย อืม อืม
EOD ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติของรถไฟฟ้า MRT อยู่แล้วเข้ามาทำการเก็บกู้
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งครับ
ก็ต้องแบบว่ามีหน่วยงานอื่นๆเข้ามาช่วยเหลือ่ด้วยไม่ใช่ว่าทำกันแค่ทีม
ใช ใช่อันนี้ก็คือตรวจเบื้องต้นเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการโดยสารรถไฟฟ้า
ค่ะ
MRT ครับ
อืม เจ้าใจแอนนี่คุณเอกคือดูแลตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
ดูแลตั้งแต่ตอนช่วงเด็กๆผมรับมาจากอีกคนหนึ่งครับ
อืม
ประมาณตอน2 ขวบ
แล้ว2 ขวบแล้วเข้ากันยากไหมคะกว่าจะสนิทกัน
ก็ไม่ยากนะครับ
แป๊บเดียวแน่นอนดูทรงแล้ว
โดยนิสัยส่วนตัวของใจแอนเนี่ยเขา friendly แล้วก็ ขี้เล่นได้กับทุกคนกินเก่ง
อืมอืมอืม
แล้วก็การกินเก่งอ่ะมากับการฝึกง่าย พอกินเราทำเงื่อนไขเราก็ ทำง่ายใช่ครับก็เลย
ง่าย ก็กลายเป็นแบบว่าว่างนอนสอนง่ายอืม
เข้ากันง่ายใช่ครับเข้ากันง่ายคิดว่าเกษียณไปก็คงจะไปเลี้ยงไว้ที่บ้านด้วยใช่ครับ
มีวันที่ว่า ตอนที่อยู่ที่ห้องพยาบาลก็ถามว่าล้านหนึ่งยอมไหมบอกว่าไม่เอา
เพราะว่า
จะไม่แลกเนอะเขาจะ
เอาเขาผูกพันครับเลี้ยงมาก็ผูกพันเพราะว่าสุนัขเนี่ยเราทำอะไรผิดลงโทษเขาก็ไม่โกรธอะเนาะเขาก็ยังวิ่งมาหาเราวิ่งมาโอบกอดวิ่งมาให้ความรักกับเราไม่เหมือนคนนะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ถ้างอนกันก็ยากใช่ไหมล่ะคุยกว่าจะเข้าใจ
นี่พูดถึงใครอยู่ป่ะเนี่ย เอ๊ะกำลังงอนกับใครอยู่แล้วอ๋อโอเคโอเค
<laughs> เปรียบเทียบ ผมก็อยู่กับสุนัขแล้วสบายใจครับพอเลี้ยงแล้วก็ผูกพันครับเพราะว่า
สบายใจ
มันรู้จักใจกันแล้วอ่ะ
อืมการที่ได้มาทำแบบหน้าที่บังคับสุนัขเคนายเนี่ย มันให้ความรู้สึกยังไงกับเราอะคะ
นิสัยส่วนตัวเราชอบสุนัขอยู่แล้วทีเนี้ยการทำงานเรามาอยู่กับสุนัขอีกมันก็ยิ่งจะ สบายใจแล้วก็ทำงานด้วยความ
มีความสุข
ทำสิ่งที่เราชอบครับมันก็ทำได้ดีอะไรดีๆ
แต่ตอนที่เขาไปทำภารกิจอะไรที่มันค่อนข้างจะอันตรายเนี่ยคือเรามีเป็นห่วงเขาไหมแบบ
อุ้ย บางทีเรา ก็ตึงอะครับการทำงานบางทีสถานการณ์มันก็เครียด ก็ใจวิวบางที
กลัวเขาจะเป็นแบบเจอเหตุการณ์อะไรไหมคะเพราะว่าเราแบบ
ใช่ใช่ ก็ ทุกครั้งอะที่มีเหตุการณ์เราก็
อืม
กลัวเนาะบางทีเราก็ทำใจยากอะเนาะเพราะว่า เราเลี้ยงเขาเพื่อหน้าที่ของเขาเขาได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่ตัวเราก็ต้อง
ใช่เราก็ต้องทำใจ
จัดการกับความรู้สึกของเราด้วยเนอะ
ยากมากครับ ทำใจยากมากเพราะว่า
แต่
เราเลี้ยงเราผูกพันทุกตัว
แต่เขาก็กลับมาอย่างปลอดภัย
ใช่ครับ
ก็หวังว่าทุกครั้งที่ไปปฏิบัติหน้าที่มันจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่
ก็เราก็ดีใจ
ทำให้เขาแบบเป็นอะไรเนอะ
ใช่ครับเราก็ภาวนาทุกครั้งอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นทุกครั้งใช่
โอ้ย ใจมันหวิวพูดแล้วใจมันหวิวนะคะ
ใช่ใช่
ความ สนิทสนมที่คุณต้อมมีระหว่างจิวเนี่ยมันขนาดไหนคะจริงๆคือเราเลี้ยงเขา ตอนเขาโตแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาเลี้ยงตอนเขาจะ2 ขวบแล้วครับ
จะ2 ขวบแล้วแล้วตอนนี้เขากี่ขวบนะคะอีกขออีกรอบ
4 ขวบครับ
ความผูกพันที่แบบ เรามีต่อเขามันขนาดไหนอะ
ก็เป็นลูกสาวคนหนึ่งอะครับ
ลูกสา
เป็นลูกสาว
ว คือถ้าพูดว่าลูกสาวก็ผูกพันแหละนิสัยส่วนตัวจริงๆแล้วอะเขาเป็นคนยังไงแบบถ้าไม่ได้อยู่กับเราสองคน
เขาค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัว
เป็น
มี introvert หน่อย
introvert ยังไงนะคะ
introvert หน่อยครับก็ถ้าคนที่ไม่คุ้นก็จะไม่เข้าหา
อืม
เขาก็จะไม่สนใจทำเป็นไม่ได้ยินเรียกก็ไม่มาอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่เขาจะดื้อเงียบ
ดื้อเงียบ
เขาจะดูว่าตอนเนี้ย ครูฝึกทำอะไรอยู่ จ้องเขาไหมถ้าไม่นั่นเขาก็กัดของเล่นเล่นไปเรื่อยเปื่อย
อืมค่ะเขาก็จะสามารถอยู่ของเขาได้เรื่อยๆไปเปื่อยๆไม่ได้ต้องตัวติดเหมือนเจ้าใจแอนขนาดนั้นใช่ไหมคะ
อยู่เขาได้ ใช่ ไม่ ครับ
ตัวนี้เขาก็จะสามารถชิลๆอยู่ของเขาได
มีโลกส่วนตัว้ได้อยู่คนเดียวได้
แต่พอถึงช่วงเวลาที่ไปทำภารกิจที่ต้องเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวจริงๆที่มันแบบ ที่เขาต้องอาจจะไปเสี่ยงภัยจริงๆอ่ะตัวเราอ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็นห่วงนะใช่เรามั่นใจว่าลูกเราทำงานได้เพราะเราฝึกเขามาดี
ใจเราเป็นยังไง อืม
เราฝึกเขามาถึงขั้นที่แบบว่าคุณสามารถไปเผชิญเหตุได้แล้วคุณเอาตัวรอดกลับมาได้
เอาตัวรอดกลับมาได้คือเรามั่นใจเลย
เรามั่นใจครับเขาฝึกมาเยอะ
แต่ก็มีปิ๋วปิ๋ววิววิวเหมือนกัน
ใช่แน่นอน <laughs> เป็นห่วงเหมือนกันถ้าออกปฏิบัติหน้าที่จริงๆครับ
เราได้มาทำเป็น ผู้บังคับสุนัขแบบนี้
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมอยู่ที่นี่มา19 ปี
19โอ้โห19 ปี
19 ปีแล้วครับก็ผูกพัน
อยากจะเปลี่ยนไหมคะ
โอ้ไม่แล้ว
มา
<laughs> ถึงจุดนี้ก็อยาก
อยากไปทำอย่างอื่นนะคะเบื่อแล้ว
จะทำให้น้องหมาทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็ปลอดภัยกลับมา
อืม ค่ะ
ผมได้ความสุขนะได้ความสุขแล้วก็สามารถอ่านใจสุนัขได้แค่มองตาก็รู้แล้วว่าเขาคิดอะไรอยากได้อะไรในการสื่อสาร
อืม
ในการให้กำลังใจในการอะไรอย่างนี้ครับ
เขาปลดเกษียณแล้วให้ 1 ล้านจีให้1
ตัว
ล้าน แลกเอาไหมคะ
ไม่เอาครับเอาเขาไปอยู่ด้วยดีกว่า
เอ้ย
ไม่รู้เขาจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะใช่ไหมล่ะ
นึกออกค่ะโอเคเป็นเอกฉันท์นะคะ
ครับ <laughs>
แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่า Pet Lover by Jerhigh มาเยี่ยมนะคะ ต้องมีของมาฝากน้องๆแน่นอนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก Jerhigh นะคะ เป็น Jerhigh Chicken Breast Slice นะคะ อกไก่สไลด์ Premium Dog Snack ค่ะ เป็นแบบไก่พรีเมียมเลยค่ะ มาฝากน้องๆนะคะ รวมถึง Jerhigh Stick ค่ะ แล้วก็ Jerhigh Denti ด้วยนะคะ ให้น้องตอนที่ทำความดีก็ให้น้องน้องจะได้มีความสุข แล้วก็อาหารก็เป็นเกรดพรีเมียมด้วยน้องๆจะได้สุขภาพดีกันไปด้วยนะคะ มอบให้นะคะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีน้องสุนัข และอยากให้เข้ารับการฝึกเพื่อรับทราบคำสั่ง ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ชมรมฝึกสุนัขกองกำกับการสุนัขตำรวจได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Pet Lover by Jerhigh วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ